โอเค สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ก็มาเจอกับพ่อยี่หวานช่องภูผาฟ้าใส Channel นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดในส่วนของมาเปิดกล่องใหม่ล่าสุดสำหรับ คุชชั่น Artistry ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ แพ็กเกจจริงสวยงามมากนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ แล้วก็วันนี้ได้ทดลองใช้นะคะ เมื่อกี้มีพี่ถ่ายคลิปตอนหน้าสดแล้วก็ทดลองใช้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยไปดูนะคะ วันนี้ที่เห็นเนี่ย แล้วก็มีของแถมด้วยสำหรับโปรโมชั่นของ Artistry ตัวนี้นะคะสำหรับของแถมนะคะ มันก็คือเป็นปาล์ม เป็น oil palm ที่ใช้สำหรับเหมือนเป็นน้ำมันหอมระเหยที่ให้ความสดชื่นระหว่างวันอะคล้ายๆน้ำหอมอะเรารู้สึกว่าจุดที่ชีพจรเต้นตรงไหนให้เราทาตรงจุดนั้นนะคะ มันจะมี3กลิ่นด้วยกันนะคะ เมื่อกี้ได้สัมผัสกลิ่นแล้วนะคะกลิ่นเหลืองๆเนี่ยมันออกกลิ่นส้มๆเป็น citrus นะคะกลิ่นเขียวๆก็จะออกแบบมิ้นท์ๆหน่อยอะเหมือนกินลูกอมรสมิ้นท์นะคะแล้วก็สีม่วงๆนี่ก็จะออกแบบน้ำมันหอมระเหยแบบมันดูแล้วผ่อนคลายอะสิ่งที่สัมผัสได้ก็คือมันผ่อนคลายและโปรโมชั่นของแถมเยอะมากนะคะ ในกล่อง cushion นอกจากมี cushion แล้วนะคะ มันก็มี refill ด้วย เดี๋ยวติดตามดูคลิปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวนะคะเป็น Artistry cushion ตัวใหม่นั่นเองนะคะ cushion ตัวใหม่วันนี้จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาแกะกล่องพร้อมกันเลยนะคะโอเคนะคะเพิ่งได้มาใหม่ๆสดๆนะคะ เมื่อเริ่มจัดจำหน่ายเมื่อวันที่2นี่เองนะคะ ในกล่องก็จะมีอะไรตัวนี้เป็น refill เนาะ มีอยู่ในกล่องเลย แล้วก็มีตัว cushion โอ้ สวยงามมากนะคะ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะแตกต่างจากตัวเก่านิดนึงนะคะ มาพร้อมกับ refill แล้วเดี๋ยวเราดูแกะดูข้างในกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะอ๋อมันก็จะมีตัวนี้เปิดออกมา ปึ๊บเปิดออกมานะคะ สิ่งแรกนะคะที่เราจะเจอก็คือพับเก๋มากเลยนะคะ พับก็จะเป็นแบบ มนๆกลม เขาเรียกอะไรนะรูปทรงมันก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงอะออกแบบมาให้เราแบบ แท็บไปในจุดที่มันซอกซอนลำบากนิดนึง ก็ตัวนี้ก็จะเป็นฟองน้ำรูปแบบใหม่นะคะ เปิดมานะคะ ด้านในนะคะ เราก็จะเปิดมาดูอีกชั้นหนึ่งนะคะ อีกชั้นหนึ่งนี้มันจะเป็น เดี๋ยวเราแกะกันเลย มันจะเป็นพลาสติกปิดอะ คุณสมบัติของ cushion ตัวใหม่นี่คืออ่านมานี่คือสุดยอดเลยนะ เดี๋ยวเราได้มาลองผลิตภัณฑ์พร้อมกัน เนื้อมันดูแบบแน่นมากนะคะ ดูแน่นมากนะคะ น่าจะใช้ได้นานเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาลองผลิตภัณฑ์กันเลยดีกว่านะคะ นะคะ เดี๋ยวเล่าคุณสมบัตินิดนึงนะคะ คุณสมบัติของ cushion ตัวใหม่เลยนะคะ ช่วยให้ความชุ่มชื่นกับผิวนะคะ แล้วก็ช่วยในการยกกระชับ แล้วก็ลดเลือนริ้วรอย เนียนเรียบด้วยค่ะ ด้วย Micro X6 เปปไทด์นะคะ นอกจากนั้นยังป้องกัน รังสี UV และรังสี blue light ที่เราเล่นเกิดจากการที่เราเล่นหน้าจอโทรศัพท์นานๆนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่านะคะ จะสังเกตว่าพี่หวานนี่หน้าสดก็จะประมาณว่ามีรอยแบบเป็นเริ่มเป็นริ้วรอยเนาะแล้วก็สีผิวก็ไม่ได้ว่าสม่ำเสมอมากนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลย สีมันตัวใหม่เนี่ยจะออกมา2สีนะคะ ก็คือสี light กับสี medium นะคะ อันนี้คือสี medium นะคะ เดี๋ยวเรามาดูให้ดู แล้วก็ค่อยกดไปเบาๆนะคะ แล้วพอเรากดไปเบาเราก็ tap ที่ใบหน้าค่ะ tap เบาๆค่ะ จากหน้าแก้มเกลี่ยไปข้างๆนะคะ tap ไปข้างๆค่ะ ค่อยๆกดนะคะ ดูแตกต่างไหมอะ เขาบอกว่าตัวใหม่อ่ะจะแตกต่างจากตัวเก่าอ่ะเนื้อมันจะค่อนข้างที่จะ matte กว่า ก็คือไม่ค่อยมันแล้วก็ไม่ไหลเยิ้มระหว่างวันนะคะ ก็คือแล้วมันจะช่วยเก็บมันให้ความชุ่มชื้น แต่ไม่ไหลเยิ้ม ไม่มีความมัน น่าจะรู้สึกว่ามันจะเบาๆอ่ะ นะคะ คืออากาศบ้านเรานะ พอเที่ยงไปสักแป๊บหนึ่งมันก็จะร้อนใช่ไหม ร้อนแล้วส่วนใหญ่เนื้อครีมของเราเนี่ยมันก็จะแบบไหลย้อยเยิ้มนิดนึงนะคะ แต่ตัวใหม่ของเราสัมผัสได้เลยนะ สิ่งที่สัมผัสได้เลยนะ เห็นชัดไหมอะเนื้อมันจะแบบเบาๆหน่อยอะสีมีเดียมพี่ว่าโอเคเลยนะ เข้ากับสีผิวหน้าเลย ข้างนี้ใช้อะข้างนี้ไม่ใช้ สังเกตเห็นชัดไหมอะเดี๋ยวลองหน้าผากดู มันก็จะชอบคุชชั่นตรงที่ว่ามันจะไม่หนาขนาดเดียวกันกับในส่วนของรองพื้น เนื้อมันจะให้อารมณ์ประมาณว่าเบาสบายกว่า แล้วก็ดูเหมาะกว่า แต่ถ้าเทียบกับแป้งแข็งผสมรองพื้นอะมันก็จะรู้สึกว่ามันก็จะหนาๆ แต่พอเราใช้คุชชั่นอะสิ่งที่สัมผัสได้คือมันเป็นเนื้อเดียวกับหน้าเราดี แล้วมันดูธรรมชาติอะมันดู glow มันดูสว่างแบบเบาๆ อันนี้กล้องพี่ชัดไหมอะข้างหนึ่งนะ เห็นชัดไหมเอ่ย ข้างหนึ่งเมื่อกี้ทาไปครึ่งนะ ตรงหน้าแก้ม แล้วก็บริเวณนี่คือทาคุชชั่น